วิดีโอนี้เป็นการทำอาหารแบบบ้านๆ และประเพณีวัฒนธรรมแบบพื้นเมือง หรือตามแหล่งที่อยู่อาศัยของชาวบ้านแต่ละหมู่บ้าน หรือจะเรียกว่าบ้านนอกก็ได้นะ ไปทำอาหารดีกว่า ผักดองแบบบ้านๆ
อันนี้ก็อ่อนแล้วก็ตัดตรงนี้ออกแล้วก็ผ่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับผักที่ตัดมาก็ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปเราไปล้างนะครับ ใส่ลงไปเลย เราจะแยกล้างนะครับ แยกล้างหัวนี้กับใบ เพราะว่ามันจะ เราจะล้างอันนี้ก่อน ตอนล้างก็แบบล้างแรงๆเลยนะครับ ล้างให้ช้ำเลยนะครับผัก นี่ครับตามซอกแบบนี้ครับล้างให้สะอาดเลยนะครับ อันนี้ก็ล้างเหมือนเดิมเหมือนกันเลยครับ นี่ครับ นี่ล้างเสร็จเราก็ได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปใส่กระด้งแล้วก็ตากแดดนะครับ ครับนี่เราก็ใส่กระด้งนะครับ ใส่เพื่อใส่กระด้งทำไมรู้ไหมเพื่อให้น้ำไหลออกไหลทิ้งให้หมด แล้วก็ขยาย ขยายให้ทั่วกันนะครับเราจะไปตากแดดไว้หนึ่งวันนะครับ นี่นะครับเราตากแดดไว้หนึ่งวัน เดี๋ยวตอนเย็น เราจะมาเก็บแล้วก็ เอาไปดองน้ำเกลือนะครับ ก็ได้แบบนี้นะครับผักจะเหี่ยว ตั้งหม้อ ใส่น้ำลงไป ใส่เกลือลงไป หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อนครับ น้ำขวดครึ่งนะครับ หนึ่งจุดห้าลิตรสองขวดครึ่ง รอเกลือละลายและให้น้ำเดือดนะครับ ครับก็พักให้เย็นนะครับ ครับระหว่างรอน้ำเย็นนะครับเราก็เอาอันนี้ใส่ลงไปเลย ได้ใส่ส่วน หัวแบบนี้ก่อนนะครับ ครับแล้วก็บรรจุได้แบบนี้นะครับยัดให้แน่นเลย ครับพอน้ำเกลือที่เราต้มเย็นแล้วเราก็ตักใส่ ภาชนะที่เราจะดองได้เลยนะครับ นี่นะครับผักดองที่เราได้หนึ่งคืนแล้ว เราจะมาใส่น้ำข้าวนะครับ เทน้ำออก น้ำ น้ำซาวข้าวนะครับ ใส่ลงไป ใส่น้ำซาวข้าวให้เหมือนเดิมนะครับ ให้เต็มฝาเดี๋ยวน้ำละลายลงไปเองนะครับน้ำซาวข้าว ปิดฝาไว้ ดองไว้อีก ครับนี่ก็คือผักที่เราดองใส่น้ำข้าว ไว้อีกสามวันนะครับเดี๋ยวเราเปิดดู นี่นะครับจะเป็นออกสีใสๆนะครับ เดี๋ยวเราเทน้ำออก ครับเทน้ำออกให้หมดนะครับ คว่ำไปเลย ครับเราก็จะมาตวงน้ำ ที่เราเททิ้งนะครับเมื่อกี้ ว่าได้กี่ถ้วย สอง สามถ้วยนะครับสามถ้วยนี้นิดนึงอันนี้นึงไม่เป็นไรครับ สามถ้วยนิดๆนะครับ น้ำเปล่าสามถ้วย ถ้วยที่สามนะครับ น้ำตาลสอง เกลือ สองช้อนโต๊ะ น้ำปลาครึ่งถ้วย เอาไปตั้งได้เลย ตั้งหม้อ เราจะใส่น้ำเพิ่มลงไปอีกสาม ถ้วยนะครับ ตั้งหม้อให้เดือด ละลายแล้วน้ำร้อนแล้ว พอ พักให้เย็น แช่น้ำไว้เพื่อให้เย็นเร็วขึ้น ครับพอน้ำเย็นแล้วนะครับเราก็ตักใส่ ผักกาดที่เราเทน้ำทิ้งเมื่อกี้ได้เลยนะครับ ปิดฝา เก็บไว้อีกสองวัน เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับ อีกสองวัน ครับผักดองของเราที่ใส่น้ำหมักไว้สองวันนะครับ รวมทั้งหมดแปดวันนะครับ เราก็จะมาชิมดูเลยนะครับ ตักใส่จาน ชิมดูรสชาติ กรอบมากนะครับ จะออกกรอบๆ หวานๆ เค็มๆ เปรี้ยวๆ อร่อยมากเลยนะครับ